คุณว่าเราสามารถวางแผนสำหรับเรื่องนวัตกรรมได้ไหมครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็น EP ที่ 84 แล้วนะครับ ที่เรามาพูดคุยกันครับ วันนี้อยากจะเล่าเรื่องของการสร้างนวัตกรรมหลายๆอันที่เป็นเรื่องของ ความบังเอิญฮะ คือเมื่อสักประมาณปีที่แล้วนะฮะอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังคือได้มีโอกาสไปเยี่ยมชม ศูนย์นวัตกรรมแห่งหนึ่งในประเทศสิงคโปร์นะครับ ซึ่งก็เป็นศูนย์นวัตกรรมที่เกิดจากการร่วมมือพัฒนาระหว่างบริษัท Accenture นะฮะก็เป็นที่ปรึกษาชื่อดังนะครับ แล้วก็รัฐบาลสิงคโปร์ เขา พัฒนานวัตกรรมร่วมกันนะฮะเขาเรียกว่า IoT Center ทีนี้ บ่ายวันหนึ่งเนี่ยจำได้ว่ามีคนจากบริษัท Google นะครับมาบรรยายเรื่องการสร้างนวัตกรรมในองค์กรนะฮะเขาพูดถึงเรื่องของการคิดใหญ่นะครับ คิดใหญ่ 10 เท่านะฮะเขาบอกว่าถ้าเราทำอะไร 10 เท่าเนี่ย บางทีมันง่ายกว่าทำอะไรแค่ 10% เพราะ 10% เนี่ยเราจะคิดถึงการทำแบบเดิมให้ดีขึ้นนะฮะ ซึ่งบางทีมก็จะคิดไม่ค่อยออกเพราะว่าการทำแบบเดิมเนี่ยแค่ 10% ก็ยากแล้ว แต่ถ้าเราพูดถึงการทำอะไร 10 เท่าเนี่ยเราจะต้องทิ้งความเดิมทิ้งไปนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนแปลงแล้วก็หาวิธีใหม่ๆเข้ามาจริงๆที่ไม่ติดกับวิธีเดิมนะอันนี้เป็นเรื่องของทัศนคติ แต่ทีนี้ เรื่องของการคิดใหญ่อะไรเงี้ยผมคิดว่าเดี๋ยวคงมีโอกาสคงจะมาได้มาเล่าให้ฟังนะฮะแต่ว่าการสิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ข้อมูลนะฮะการใช้ข้อมูลนะฮะในการตัดสินใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่วันนั้นเขาเล่าให้ฟังนะครับ เขาบอกว่า อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะฮะจริงๆแล้วGoogle เนี่ยจะเน้นเรื่องของว่าเขาไม่อยากจะตัดสินใจด้วยความเห็นนะฮะเขาจะมีคำว่า HIPPO นะฮะ highest paid person opinion นะฮะตัวย่อ highest paid person opinion แปลว่าความเห็นของคนเงินเดือนเยอะสุดในห้องนะฮะเขาจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ว่าการตัดสินใจเนี่ยจะต้องใช้คนที่มี ประสบการณ์มากๆนะครับเขาบอกว่าโลกมันเปลี่ยนเร็ว เราจะใช้ Data ข้อมูลจากลูกค้ามากกว่านะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะฮะแต่ทีนี้ สิ่งที่จะเล่าให้ฟังคือไม่ใช่เรื่องของที่พนักงาน Google มาเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังนะครับ แต่จริงๆคือหลังจากจบการบรรยายเนี่ยมีผู้ฟังท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้บริหารจากเมืองไทยเลยนะ ยกมือถามครับว่า เฮ้ยแล้วเราจะวางแผนให้เกิดนวัตกรรมในองค์กรได้ยังไงบ้างนะ ผู้บรรยายจาก Google นี่ผมก็เห็นเขาอึ้งไป นิดนึงนะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ย การวางแผนหรือการประชุมเนี่ยจริงๆมันเป็นการบ่งบอกว่าเราไม่พร้อมจะเจอกับความไม่แน่นอนนะเราจึงต้องวางแผนให้มันชัดๆก่อนที่จะลงมือทำแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่แน่นอนในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ การวางแผนกับการสร้างนวัตกรรมในหลายครั้งมันเป็นเหมือนเส้นขนานนะฮะซึ่งจริงก็บรรจบกันค่อนข้างยากนะครับ จริงๆแล้วอันนี้มันเรื่องของทัศนคติเลยนะครับการที่เราจะวางแผน 1 2 3 4 ได้เนี่ยมันหมายถึงเราจะต้อง เห็นภาพตอนจบแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะ การที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินนะคำว่า begin with the end in mind นะครับคำนี้เนี่ยพูดแล้วจริง ๆ ผมคิดว่ามีประโยชน์มากนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดของ Stephen Covey นะฮะจาก หนังสือชื่อดังนะครับ Seven Habits นะครับ หลาย ๆ ท่านคงน่าจะเคยอ่านเล่มนี้ดีนะฮะ Begin with the end in mind หมายความว่า เฮ้ย ถ้าคุณจะเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ยคุณต้องเริ่มที่ว่าตอนจบมันเป็นยังไง แล้วก็ work backward กลับมานะ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าจริง ๆ แล้ว มันก็พูดแล้วมันก็ใช้ได้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แต่ผมคิดว่าเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยขึ้นกับ context นะครับ ถ้าคุณไม่รู้ว่า คำถามคือถ้าคุณไม่รู้ว่าสิ่งสุดท้ายมันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย คุณจะทำไหม อันนี้คือ key เพราะฉะนั้นจริงๆเวลาเราฟังอะไรแนวคิดอะไรพวกนี้เราต้องมาปรับกับบริบทให้ถูกต้องนะฮะ Begin with the end in mind เนี่ย แล้วถ้าเกิดหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าสิ่งสุดท้ายมันคืออะไร ซึ่งเนี่ยลิงก์กับเรื่องของการใช้ชีวิตเลยนะฮะ การใช้ชีวิตหลาย ๆ ครั้งเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราชอบอะไร เราอยากทำอะไร คนที่จะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็ต้องลงมือทำก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าต้องฟังให้มันดี ๆ นะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะแต่ทีนี้ อยากจะเล่าอย่างนี้ให้ฟังครับว่า การวางแผนเรื่องนวัตกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะ บิลเกตส์กับพอลแอลเลนนะครับหลายๆท่านเนี่ยน่าจะทราบว่า 2 คนนี้เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft นะฮะ Microsoft เนี่ยจริงๆที่ดังมากๆเนี่ยคือระบบปฏิบัติการนะครับระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Windows เนี่ยหรือ MS-DOS เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่บิลเกตส์ทำให้บิลเกตส์กลายเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะฮะ แต่ว่าตอนที่เขาเริ่มขายเนี่ยเขาเริ่มขายระบบแปลผลของภาษาคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า Basic นะ เขาเริ่มต้นจากการขายระบบแปลผลของภาษาคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า Basic เป็นสิ่งที่พวกเขาเนี่ยเชื่อในเวลานั้นมากนะครับ และเมื่อเขาทำไปเรื่อยๆเขาพบว่า เจอโอกาสในการสร้างซอฟต์แวร์ปฏิบัติการที่เป็นโอกาสที่มากกว่านะครับ บิลเกตส์ก็เลยเปลี่ยนทิศทางองค์กรนะในปี 1980 คือตอนเริ่มเนี่ยไม่ได้กะจะทำ Windows นะครับทำอย่างอื่น แต่พอทำไปเรื่อยแล้วเห็นโอกาสอื่นก็เลยเปลี่ยนนะฮะนี่คือที่มาที่ไปของ Windows ทำให้คนคนหนึ่งรวยที่สุดในโลกได้นะครับ เช่นเดียวกันครับ มีผลิตภัณฑ์อย่างเช่นน้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีนเนี่ยหลาย ๆ ท่านใช้อยู่เนี่ย ที่แบบบ้วนปากแล้วก็ มันสดชื่นนะฮะมันอาจจะ เจ็บเจ็บปากหน่อย เชื่อไหมครับว่าน้ำยาบ้วนปากลิสเตอรีนเนี่ยจริง ๆ แล้ว เริ่มต้นเนี่ยเคยถูกนำไปขายในโรงพยาบาลเพื่อใช้เป็นน้ำยาทำความสะอาดพื้นนะ แต่ว่ามันขายไม่ค่อยดีครับเขาก็เลยพยายามปรับสูตรฮะปรับไปปรับมาทำให้เป็นน้ำยาสระผมครับ ก็ขายไม่ดีอีกนะฮะก็เลยปรับครับปรับไปปรับมาเอาไว้ทาผิวหลังโกนหนวดสำหรับท่านคนสำหรับผู้ชายนะฮะก็ยังขายไม่ค่อยดีครับจนสุดท้ายมาจบที่น้ำยาบ้วนปากครับ กลายเป็นว่าไปมีสิ่งที่เรียกว่า product market fit น้ำยาบ้วนปากไซส์ประมาณนี้กำลังดี มีคุณสมบัติที่ชัดเจนในตลาดนะครับแล้วก็เป็นเจ้าตลาดมาถึงทุกวันนี้นะเป็นน้ำยาบ้วนปาก ซึ่งเห็นไหมฮะว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับจากจุดเริ่มต้นที่เขาลงมือทำมันก็ปรับไปเรื่อยๆนะฮะ หรืออย่างหนึ่ง หลายท่านอาจจะมีลูกเนี่ยอาจจะเคยเห็น ของเล่นอันหนึ่งที่เรียกว่า Play-Doh นะเป็นดินน้ำมันสะอาดนะฮะกล่องสีเหลืองๆถือว่าเป็น ของเล่นที่ขายได้เป็นพันๆล้านนะฮะเด็กทั่วโลกต้องใช้นะไอ้ดินน้ำมันสะอาดเนี่ยนะเรียกว่า Play-Doh เนี่ย เขาบอกว่ามันทำให้มวลสมองของเด็กเนี่ยมันมีอะไรนะ มันทำให้เด็กฉลาดขึ้นนะ แต่ว่ารู้ไหมครับว่าไอ้แป้งสี Play-Doh เนี่ยในตอนแรกเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นของเล่นเลยนะฮะ แต่เขาเริ่มจากการเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดวอลเปเปอร์ฮะคล้ายๆกับยางลบนึกออกไหมฮะคือเหมือนว่าวอลเปเปอร์สกปรกเขาก็อยากจะได้ ของอะไรสักอย่างเอาไปลบเอาเป็นยางลบเอาไว้ลบรอยต่างๆที่ผนังอะไรเงี้ย แล้วมันก็ขายไม่ดีครับมันไม่ตรงกับตลาดครับ ทีนี้เขาก็ต้องปรับกันไปเรื่อยปรับกันไปปรับกันมาจนกลายว่ากลายเป็นของเล่นได้จนโด่งดังไปทั่วโลกนะฮะ ไอ้นวัตกรรมแบบเนี้ยที่มันเป็นนวัตกรรมแห่งศตวรรษเหล่านี้ เป็นเรื่องบังเอิญแท้ๆเลยนะฮะ ทั้งระบบปฏิบัติการ Windows นะฮะน้ำยาบ้วนปาก Listerine หรือว่า Play-Doh อะไรพวกเนี้ย สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดจากการตัดสินใจที่จะลงมือทำไปก่อนด้วยความเชื่อบางอย่างนะครับแล้วก็ค่อยๆปรับไปฟังลูกค้าว่าชอบไม่ชอบฮะทำซ้ำไปนะฮะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราไม่หลงรักสิ่งที่เราทำมากจนเกินไปเนี่ย เราจะฟังลูกค้าครับคนที่ทำนวัตกรรมอีกแบบหนึ่งที่ไม่ work ก็คือว่า คิดเยอะนะฮะพอคิดเยอะแล้วก็หลงรักกับความคิดตัวเองแล้วพอทำปุ๊บเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะปรับตามลูกค้านะอย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาองค์กรใหญ่ๆหลายๆที่นะคือลงแล้วมันเงินมันจมไปแต่ไม่ยอม fail นะฮะคือไม่ยอม fail ไม่ยอมเลิกทำไม่ยอมเปลี่ยนทิศทาง มันก็เหมือนทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเงินมันก็จะลงไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยในวิธีการทำงานแบบ Lean Startup ที่เราพูดกันเนี่ยเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับการทำงานแบบนวัตกรรมเนี่ยจะต้องมีการปรับอยู่ตลอดนะฮะและการปรับที่อย่างรวดเร็วเนี่ยแหละก็เป็นสูตรสำเร็จของการ สร้างนวัตกรรมนะฮะ สิ่งที่คนพูดกันเยอะๆนะว่าจะต้องเริ่มอะไรสักอย่างจากจุดจบเสมอเนี่ยแล้วเขา work กลับมาเนี่ย อาจจะใช้ได้ในเรื่องบางเรื่องที่คุณควรจะรู้จริงๆว่าจุดจบมันคืออะไรแต่เรื่องนวัตกรรมเนี่ย ถ้าคุณรู้จุดจบหลายๆครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่นวัตกรรมก็ได้ นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่งพอดแคสต์สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ